I'ma beat it like a, I'ma beat it like a, I'ma beat it like a.
Dum dum,
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pangya Channel นะคะ วันนี้เราก็จะไปเข้าค่ายกันนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายตอนไปอยู่ค่ายนะคะ เพราะว่าครูเขายึดโทรศัพท์ก็ไม่ได้ถ่ายนะ แต่วันนี้ก็คือมันจะมีไปทัศนศึกษา เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูต่อนะคะ โอเค ก็คืออันนี้คือเล่นกับเพื่อนบนรถนะ
เฮ้ย เรือยอชต์ ไอ้เหี้ยแก เรือยอชต์
เขาเคยนั่งด้วย ต่อมานะคะ อีแคมนะคะ มันก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เปิดแมสออกมา Oh my gosh <laughs> มันน่าตลกมากนะทุกคน ดู
ต่อมานะคะ เราก็แบบกำลังเล่นตุ๊กตาเพื่อนนะคะ คือแบบใช้ชีวิตบนรถแบบโคตรเรื่อยเปื่อยอะบอกเลย คือแบบเห็นไหม สังเกตว่าลำโพงด้านหลังมันยังไม่ติด เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ เจ้าของรถเป็นไรไม่รู้ คือแบบขากลับแม่งก็ดังเกิน แล้วประเด็นคือแบบไอ้เพื่อนพวกนี้แม่งมานั่งเบียดเว้ยไอ้เหี้ย ก็เกินนะ คือแบบมันเบียดมันอึดอัดมาก แล้วแบบเรานอนไปแล้วนะคะ เรานอนไปตื่นหนึ่งแล้ว คืออันนี้ก็ใกล้จะถึงค่ายแล้วนะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ก็อีแคมกับเราก็สลับที่นั่งกัน ทำไมไม่รู้ เราจำไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะ โอเค ไป
แล้วอยู่ดีๆนะคะ รถก็จอดนะคะ คือแบบดูจากนางแคมนะคะ ทำหน้าตกใจมากจ้า คือทุกคนตื่นเต้นมาก เพราะว่าใกล้ถึงค่ายไง แล้วก็ขออนุญาตวาร์ปไปวันที่ 3 วันกลับเลยจ้ะ <laughs> นี่นะคะคือสภาพวันกลับนะคะ ก็แบบ <laughs> และอันนี้นะคะก็คือนั่งเล่นนะคะ นั่งรอคิวอะไรก็ไม่รู้
อ้าว ยิ้ม ครูยิ้ม ครูยิ้ม ครูยิ้ม
ก็บายบายนะจ๊ะค่ายนะ ก็คือแบบเพลงดังมาก สังเกตได้ว่าลำโพงติดแล้วจ้า ก็คือแบบ คือมันรู้สึกว่าเร็วมากใช่ปะ แต่จริงๆมันสนุกมากเลยนะ อยู่ที่ค่ายอะ เออ อ้อ แล้วเมื่อกี้นะคะ เห็นครูไหมคะ คือครูคนนั้นเขาเก๊กมากนะ จริงๆเขาไม่ได้เก๊กอย่างนี้ คือเขาหล่อที่สุดในค่ายค่ะ เด็กก็เลยกรี๊ดแตกกันหลายคนมาก แต่คือเราก็เฉยๆนะทุกคน โอเคค่ะ ก็มาแวะซื้อของนะคะ ก็ดูจากสภาพหนองไม้นี่ก็นอนมาล้นนะคะ รวมถึงเราด้วยก็แบบจะอ้วกแตก <laughs> คืออันนี้ก็จะเป็นไอติมนะคะ 40 บาท แพงมากๆเลย ก็แกะกินนะคะ คือแบบมันน่ากินมาก แล้วก็แบบน่ากินอะ เออ เราก็เลยซื้อมา ซึ่งตังค์เหลือน้อยมากนะคะ ก็ชิมนะคะ รสชาติก็ตามหน้าตานะคะทุกคน <laughs> ก็คือแบบมันก็อร่อยอะ มันก็เหมือนนมหนองโพปกติ มันก็เหมือนวานิลาปกตินะ คือแบบแพงด้วยนะทุกคน คือไปซื้อแบบปกติกินก็ยังจะดีกว่านะจ๊ะ และนี้นะคะก็คือการใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยบนรถของเรานะคะ ก็คือกินขนม กินไอติม กินน้ำแล้วก็แบบนอนได้รอบหนึ่งคือเพื่อนหลับไปแล้วอ่ะทุกคนบางคนนะคือแบบเบาะหน้ามันหลับง่ายมากเลยทุกคน ก็นั่นแหละจ้ะก็ตามสภาพนะคะว่าเราทำอะไรบ้างก็คือไม่มีอะไรทำจริง ๆ แล้วประเด็นคือรถยังไม่ออกจ้าคือแบบนางรออะไรนางทำอะไรอยู่ก็คือนานมากเลยทุกคนคือแบบเราแบบเออก็หนาวด้วยนะคะ ก็เก็บของและเอาผ้าห่มออกมาห่มจ้า
พิพิธภัณฑ์ ฉันชื่อบุษบา
แกนเป็นแบบเด็กส่งท้ายปีที่อะไรเนี่ย
ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เรามานะ ชื่อว่าศรัทธาพิพิธภัณฑ์ศรัทธาอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนี่ก็จะเป็นพิธีกร <coughs> แล้วคือเราแบบถ่ายทุกอย่างเลยเว้ยคือถ่ายแบบทุกหย่อมย่าเอาจริงเนี่ยถ่ายไปมั่วซั่วถ่ายเรื่อยเปื่อยเอาจริง คือแบบ <coughs> มันไม่มีอะไรทำไงทุกคนก็คือ เราต้องเอามาพากย์เสียงด้วยไงก็แบบอะไรก็ไม่รู้เว้ยคืองงมาก
นี่จ้านี่จ้า
อะไรอ่ะ ว้าว ว้าว คือทุ่งหญ้าสวรรณา
จ้า
เหมือนกูเดินเข้ามาในป่าช้าเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ
เฮ้ยจ้าและนี่นะคะก็จะเป็นไฮไลท์จุดที่หนึ่งที่เรามานะคะ ก็จะเป็นพระสมัยสุโขทัยนะคะ เขาจำลองมาจากอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ คือเราดูแล้วเราแบบอ้าปากค้างไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเขาแบบส่องแสงได้แบบเป๊ะมากคือแบบชอบมากคือประทับใจกับจุดไฮไลท์จุดที่หนึ่งมากเลยนะคะ ทุกคนจะเร็วๆมึง เราจะไปออกทำไอไม
ไม่เห็นมันกูเย่ทุกคนไปไหนไม่รู้อะ
ทุกคนคะอย่าลืมไปกดติดตามช่อง pangya Channel ด้วยนะคะ
กูอายคนว่ะ คืออีเหี้ยตกใจจุ๊บนี่คือคุณปู่ KFC นะคะ สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ หนูขอโทษ จิ้ม เฮ้ยมึงลูกบอล
ลุงนี้กูเก็บตังค์ไว้ดีกว่า
ไอ้เหี้ย นี่นะคะเรา
ยังไม่ถึงกรุงเทพเลย ยังอยู่นครปฐมอยู่เลย
นครปฐมเหรอ
เขาอ่ะเนี่ยถ่ายด้วย
โอ้ยมีแต่คนอยากออกกล้องนะคะเฮ้ยทำไม ไอ้ไม้เข้ามาดิ เข้ามาดิ
ว่า
โอ้โหออกกล้องกันทั้งแถบนะคะ
ไอ้สัตว์ลูกเกด
กินอะไรคะ กินอะไร
ไอ้สัตว์ลูกเกดโคตรขมเลยเหี้ย
ไม่ชอบกินลูกเกดอ่ะ
ไม่ชอบ ไปแล้วนะไปแล้ว บ๊ายบาย
และนี่นะคะก็คือข้าวเย็นของเรานะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปก็ดูหน้าตาเราก่อน ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
แอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป